อ่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะหญิงอาณดาค่ะ
สวัสดีค่ะ AomPunyawee ค่ะ
และนี่คือสองนักแสดงจากเรื่อง
By My Boss ค่ะ
By My Boss ค่ะ
เป็นไงเขาได้ประกาศออกมาแล้วว่าอ่ะเราคู่กันแล้วขึ้นเป็นคู่หลักกันแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก
ต้อง
็
ตื่นเต้น <laughs> พูดเหมือน
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากอ่ะให้ออมก่อนในฐานะที่อยู่มาก่อน
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็รู้สึกว่าดีใจมากที่ได้หญิงมาร่วมงานเป็น partner ด้วยกัน เพราะว่ารู้สึกว่าพวกเราอ่ะสนิทกันเร็วมากๆเลยค่ะ แบบมีเคมีอะไรหลายอย่างที่แบบเหมือนกันกินอาหารก็ชอบทานอาหารแบบเดียวกันไปเที่ยวแบบเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าเราแบบสนิทกันเร็วมาก
ใช่
หญิงนะคะ
ก็รู้สึกว่าเราสองคนก็คลิกกันเร็วมากๆหมายถึงว่าด้วยไลฟ์สไตล์ของเราทั้งสองคนอ่ะคือแบบมันไปด้วยกันได้ แล้วก็เราคุยกันรู้เรื่องเนาะแล้วแบบหมายถึงว่าเราอาจจะเป็นเพราะว่าเราแบบ
วัยเดียวกัน
วัยเดียวกันใช่ก็เลยแบบว่าเข้ากันได้เร็วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
moment แรกที่มันเอ้ยคนนี้แหละคลิกเลยคือเรื่องอะไร
moment แรกก็น่าจะเป็นตอน cast
ตอน cast เลยค่ะ
ที่เขาเดินเข้ามาแล้วแบบเราสบตากันปิ๊งๆก็รู้สึกว่าใช่แล้วแหละ <laughs> ต้องเป็นคนนี้ใช่ค่ะ
เอาแล้วหญิงเรามี moment อะไรบ้าง
ก็ตอนที่ cast ก็เห็นเขาว่าแบบอุ๊ย เขาคนนี้ใช่ไหมที่จะได้มาคู่กับเรา แต่ตอนนั้นยังไม่รู้นะว่าตัวเองจะได้เปล่า <laughs> แต่คิดไว้ก่อนว่าตัวเองได้ แต่ว่าก็รู้สึกว่าเหมือน พอมาอยู่กับเขาอะเคมีเราไปด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะทำงานด้วยกันได้
ค่ะ
ถ้าย้อนกลับมาเลยทำไมถึงเลือกที่จะมา cast เรื่องนี้
โอ้ของออมเหรอคะก็คือเรื่องเนี้ยเป็น
อ๋อ
Girl Love เรื่องแรกของออมด้วยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเนื้อเรื่องของ By My Boss เป็นอะไรที่ท้าทายมากๆคือเรามีทั้งมุมของเรื่องของการแข่งขันด้านการทำงานอย่างนี้ด้วยแล้วก็เป็นความรักอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเอ้ยเป็นอ่านเนื้อเรื่องแล้วแบบรู้สึกสนุกดีก็เลยมา cast เรื่องนี้ค่ะ
เหมือนกันนะคะก็คือของหญิงอ่ะก็ได้ลองไปเข้าไปดูในนิยายของ By My Boss ก่อนแล้วก็รู้สึกว่าอุ้ยเป็นเนื้อเรื่องที่แบบมีหลายมิติแล้วก็มันน่าตื่นเต้นมากแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยสนใจก็เลยลองเป็นเขาเรียกว่าอะไรทำตัวละครแล้วก็มา cast กับทางค่ายค่ะ
แอบกดดันไหมเพราะว่ามันเป็นมีนิยายนะมันมีแฟนนิยายมันมีอะไร
ใช่แอบกดดันแต่ว่าอยากจะบอกว่าเราก็ทำเต็มที่มากๆค่ะ
ใช่
ค่ะ
เราทำเต็มที่สุดๆให้กับแฟนๆได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอเราเปิดมาว่าแบบเราคู่กันเนี่ยมี feedback จากแฟนๆว่ายังไงบ้าง
โอ้
โอ
ถือว่าใน้สำหรับหญิงว่า feedback ตอบรับดีมากเลยนะคะเหมือนกับว่า
ค่ะ
ด้วย character ของหญิงอ่ะ มันก็คล้ายๆกับตัวละครอยู่แล้วแล้วก็เหมือนแฟนคลับเขาก็ รอว่าใครจะมา
เล่นบทนี
ได้เล่นบทนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอเปิดตัวแล้วเขาก็
้ใช่ค่ะ
ให้ความ ตอบรับกันมาอย่างแบบล้นหลามมากเลยค่ะ
จริงค่ะก็อย่างงานวันนี้ค่ะก็มีคนมาให้กำลังใจพวกเราสองคนเยอะมากด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็
มันชื่นใจไหมที่แบบว่าเขาอ่านแล้วเขาบอกเอ้ยเขาชอบเราเราแค้นตรงนะอะไรอย่างเงี้ย
โห
ใช
ดีใจ่มากดีใจมากค่ะที่แบบว่า
ใช่
ทุกคนแบบว่าให้การตอบรับที่ดีหมายถึงว่าไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยการเปลี่ยนตัวละครแล้วมันจะรู้สึก เขา fail อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาแบบตอบรับดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ
ใช่ค่ะ
หลังจากนี้คือเป็นขั้นตอนของการเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
หลังจากนี้
ตอนนี้ก็เดี๋ยวอาจจะมีการเวิร์กช็อป
ใช่แล้วก็เตรียมในการถ่ายทำนั่นเองค่ะ
เป็น ใช่ค่ะ
มีคำแนะนำยังไงให้กันไหมเพราะว่าอะอย่างหญิงเคยเล่นมาก่อนใช่ไหมล่ะ
จริงๆเขาก็ เขาเรียกว่าเขาก็เป็นเหมือนตัวละครที่
ที่ได้รับ <laughs>
ใช่ที่ได้รับเลยที่เราอ่านจากนิยายเอาจริงๆตอนนี้เรายังไม่ได้บท
อ่า
แต่ว่าเราอ่านมาจากนิยายในบางส่วนอะไรค่ะก็รู้สึกว่าใน character ของออมอ่ะก็ตรงกับตัว character ของตัวละครเลยก็เลยคิดว่าไม่น่ามีอะไรห่วงเลยค่ะ <laughs> ใช่
สำหรับตัวเราอะหญิงที่แบบว่าเราขึ้นมาเป็นแบบนักแสดงนำและคู่หลักแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็โห บอกเลยว่าก็กว่าจะได้มาตรงนี้ก็ผ่านอะไรมาเยอะนะคะแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะที่แบบ ให้ทางค่ายแบบให้โอกาสเราแล้วก็เชื่อมั่นว่า เราสามารถทำได้ค่ะ
ให้สำหรับเรื่องราวของในเรื่องนี้มันเป็นประมาณไหน
อ่ะให้ออม
ก็เป็นเล่าผ่านตัวละครที่ชื่อว่าม่านฝันนะคะเป็นเด็กคนหนึ่งที่แบบว่ามีความฝันอยากจะเป็นดีไซเนอร์อยากจะมีแบรนด์เสื้อผ้าอย่างเงี้ยค่ะให้กับครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งก็คือม่านฝันเนี่ยมีอุบัติเหตุเหมือนแบบว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับครอบครัวของม่านฝันละกันทำให้ชีวิตของม่านฝันอ่ะมีการพลิกเปลี่ยนไปแบบเหมือนว่าต้องเจอมรสุมเยอะมากในชีวิตเนี้ยค่ะก็จะมี คุณอิสลาที่จะเข้ามาช่วยม่านฝันแต่ว่าจะเข้ามาช่วยยังไงก็รอติดตามได้ในซีรีส์ของ By My Boss นะคะ
อยากให้เล่าความดีใจว่าดีใจยังไงที่มี partner
โอ้ยดีใจมากๆบอกเลยว่าเอาจริงดีใจมากที่ได้ออมเป็น partner เพราะว่า รู้สึกว่าการที่เจอกันตั้งแต่แรกแล้ว วันที่สองวันที่สามวันที่สี่ที่ยังได้เจอกันอีกอ่ะมันก็ยังมีความ ดีใจที่ได้เจอกันทุกครั้งแล้วก็อยากจะอยู่ด้วยทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของออมก็เหมือนกันค่ะรู้สึกว่าแบบการมีหญิงทำให้ออมรู้สึกว่าออมไม่เหงาแล้วก็แบบหญิงเป็น partner ที่ดีมากๆแล้วก็แบบพาออมไปทำอะไรที่สนุกสนุกเยอะแยะมากมายแล้วก็หวังว่าพวกเราจะเดินทางต่อไปด้วยกันอีกเรื่อยๆค่ะ
เหมือนเข้ามาเติมสีสันให้กันยังไงบ้าง
อุ้ย
นี่
เอาจริง เยอะนะจริงๆแล้วอ่ะเขาก็มีความสดใสร่าเริงของเขาอะไรเงี้ยอย่างที่บอกว่าเราจะถ้าเกิดว่าใครจะมีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาก็ต้องเป็นคนที่สดใสร่าเริงก็คือเขานั่นเอง
<laughs> เขาก็เป็นคนที่ร่าเริงเหมือนกันค่ะเราก็จะมีความสนุกกันคนละแบบอะไรเงี้ยแต่พอเรามาอยู่ด้วยกันอ่ะมันก็ยิ่งแบบเพิ่มความร่าเริงเพิ่มความสนุกเพิ่มความมีชีวิตชีวาเกิดขึ้นเยอะมาก
อย่างที่บอกว่าเขาพาเราไปทำอะไรสนุกๆมันคืออะไร
อย่างเช่นพาไปกินของแซ่บๆแบบส้มตำปูปลาร้าแบบเขาเลี้ยงด้วยนะคะ
โอ้ย
หนูดีใจมากเลย <laughs> เขาเลี้ยงข้าวหนู <laughs> เดี๋ยวเรานัดกันไปกินอาหารด้วยกันเรื่อยๆเหรอคะ
จะมี vlog มีภาพออกมาอะไรให้แฟนๆได้ดูไหม
เอ้ย
กำเดียว เดี๋ยวกำลังคิดว่าเดี๋ยวจะน่าจะทำ vlog ด้วยกันค่ะให้แบบว่าแฟนๆได้เห็น
ใช่ค่ะ
moment กันก่อนที่จะได้ดูซีรีส์ค่ะ
ได้รู้จักพวกเรา
จะเริ่มถ่ายทำตอนไหน
ตอนนี้ plan น่าจะอยู่ที่ตุลาค่ะ ก็เดี๋ยวช่วงก่อนตุลาก็จะมีเนี่ยแหละค่ะอีเวนต์แล้วก็เวิร์กช็อปแล้วก็ทำตัวละครกันก่อน แล้วก็ถึงจะ
ค่ะ
ปีหน้า
ใช่ค่ะได้ดูประมาณต้นปีหน้าค่ะ
ปีหน้า
ใช่ค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวแฟนๆหน่อยค่ะ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ BuyMyBoss นะคะ ก็เป็นโปรเจกต์ของเราสองคนชิ้นแรกนะคะที่
ค่ะ
บอกว่าตั้งใจมากๆค่ะ
ตั้งใจมากๆค่ะยังไงก็ฝากหญิงกับออมด้วยนะคะ
ติดตามได้ที่ไหนบ้างคะ
ค่ะสามารถติดตามได้ทาง Official ของค่ายของพวกเรานะคะ frt.entertainment นะคะ แล้วก็ IG ของพวกเราทั้งสองคนนะคะ omm.punyawee ค่ะ
ค่ะแล้วก็หญิงอาณดาค่ะ
ค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
หนึ่งสองสาม เออ เอามองตามองตามองตาหน่อย เออ โอเค ขอบคุณค่ะ เรียบร้อยค่ะ